สวัสดีครับ สวัสดีเช่นเคยครับ วันนี้มีรถไถ KUBOTA มานำเสนออีก 2 คันครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย เดี๋ยวเรามาดูมาชมครับ คันแรกนี่จะเป็น KUBOTA L2002DT ครับ ตัวนี้เป็น 2 เพลา พวงมาลัยธรรมดาครับ ตัวนี้เป็น 2 เพลา เก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับ แล้วคันที่ 2 คันนู้นจะเป็นเพลาเดียวครับ 20 แรงเหมือนกันครับ L2002 เหมือนกันครับ แต่เป็นเพลาเดียวครับ เดี๋ยวเรามาดู 2 เพลากันก่อนครับ 2 เพลาครับคันนี้ ดูสภาพรวมๆครับ สภาพรวมๆสีเดิมญี่ปุ่นนะพี่นะ สีเดิมญี่ปุ่นครับ อย่างนี้เลยยางสวยพี่ คันนี้ยางสวยเลย ยางสวยเราก็มีการเก็บงานทำสีล้อให้ใหม่แล้วก็สีตะแกรงข้างนี่เราทำใหม่ครับ ทำสีล้อสีตะแกรงข้างให้ใหม่ ดูรวมๆแล้วก็มีเปลี่ยนเบาะให้ใหม่ครับคันนี้มีเปลี่ยนเบาะใหม่ ท่อเดิมสวยๆเป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ20แรงม้า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันหน่อยครับ สตาร์ทเลย นี่ครับ ไม่ต้องเผาหัวเลยครับเช้านี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์หน่อยดูเครื่องยนต์ หน่อยครับ มาดูเครื่องยนต์กัน ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะพี่นะเครื่องยนต์3สูบ เป็นเครื่องยนต์3สูบครับ20แรงม้า นี่ครับ เครื่องยนต์เครื่องดีไม่มีไอครับเครื่องนี้90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ เครื่องรถญี่ปุ่นครับ สภาพดี เครื่องเกียร์ท้ายดีครับเครื่องดีไม่มีไอครับ เกียร์ดีไม่มีหลุดไม่มีเด้งไม่มีหอนครับรถเก่าญี่ปุ่น สภาพประมาณนี้เลยพี่ เดี๋ยวเรามาดูระบบไฟ เปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน้าหน่อย ไฟหน้าติดหนึ่งข้างไม่เป็นไรครับอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจัดการแก้ไขให้ดูแล้วหลอดขาด ดูไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติครับ ใช้งานได้ดูเรือนไมล์หน้าปัดหน่อย ดูเรือนไมล์หน้าปัด นี่รถ994ชั่วโมงครับใช้งานได้นะพี่นี่เกจน้ำมันก็ขึ้นนะครับ นี่วัดรอบเครื่องใช้งานได้นี่เกจความร้อนยังไม่ขึ้น ครับใช้งานได้ปกติ ดูระบบแต่ดังไหม แต่ดังฟังชัดครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 115,000 บาทครับ 115,000 บาท เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนะครับไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย เดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปครับดับคันนี้ก่อน เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้จะเป็น เพลาเดียวครับตัวนี้เป็นเพลาเดียว เก่าญี่ปุ่นเครื่องยนต์3สูบ20แรงม้าเหมือนกันครับเหมือนกับคันนี้เลย แตกต่างกันที่ว่าเพลาเดียวกับ2เพลาครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 95,000 บาท 95,000 บาท อ่ะเดี๋ยวไปขึ้นไปลองสตาร์ท ฟังเสียงหน่อย ตัวนี้เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเสียงนุ่มๆแบบนี้เลยพี่รถญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันครับ คันนี้รถสภาพสวยมากเลยพี่90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยรถเลี่ยมๆเลยพี่คันนี้ นี่ครับเครื่องดีไม่มีไอครับ เครื่องสภาพ90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ เครื่องดีไม่มีไอเกียร์ดีครับไม่มีเด้งไม่มีหลุดไม่มีหอนไม่มีดังครับ พร้อมใช้ครับ สภาพนี้เลย ดูระบบไฟหน่อยระบบไฟ ไฟไม่ติดคันนี้หลอดไฟหน้าขาดดูพวกไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติด ฝั่งโน้นเป็นไง ไฟเลี้ยวติดใช้งานได้แต่ โอ้แต่ดังฟังชัดครับรถคันนี้ใช้งานมาประมาณ
1,355 ชั่วโมง
1,355 ชั่วโมงนะครับคันนี้ครับ ระบบใช้ได้หมดนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 95,000 บาท ดูระบบไฮดรอลิกหน่อยไฮดรอลิก คันนี้ยางสวย4เส้นเลยนะพี่ ไฮดรอลิกปกติครับ ขึ้นลงปกติใช้งานได้ พี่ยางสวย4เส้นเลยพี่นี่ยางแท้ญี่ปุ่นนะครับเป็น 9.5 22 นะครับนี่ยางจากญี่ปุ่น คู่ตัวมาเลยครับยางหน้านะครับยางหน้าสวยครับคันนี้ ยางสวยทั้งคู่นะพี่ มีคัน2เพลาอ่ะจะมียางหน้าที่ร้าวนิดหน่อยครับ ตามนี้เลยพี่ รถ มี2คันครับ รุ่นเดียวกัน20แรงม้าเหมือนกันครับ มี2คันให้เลือกครับ คันนี้ก็ 115,000 บาท คันโน้นก็ 95,000 ครับ เก่าญี่ปุ่นไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับ สภาพ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ เอาไปใช้นี่ไม่ผิดหวังครับ รถเก่าญี่ปุ่น ใช้งานกันยาวๆ สนใจก็มาดูรถได้ที่หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญอำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรีครับ เบอร์โทรติดต่อก็ 0814936871 ฝากร้านเล็กๆผมด้วยนะครับ รถพอมีให้เลือกครับ ประมาณ 10 กว่าคันครับ มีเยอะอยู่ครับ มีหลายรุ่นครับ ไม่ได้มีแค่KUBOTAอย่างเดียวครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ